อย่างนี้แหละนะครับพี่น้องแต่ จังหวัดอะไรมีหลายๆจังหวัดนะที่ แต่มันจะมีจังหวัดละอะไรอะ รอบสองรอบอะไรประมาณ มันก็จะเป็นในแนวนี้นะครับพี่น้องดูสิ นี่ดอกไม้สวยๆงามเห็นไหมพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องจ๋านะครับพี่น้องจ๋านะครับ สวยงามมากเลยนะครับดูสิพี่น้องดูสิดูสิดูช้างสามเสียนของ หัวลำโพงดูสิ1 2 3 3เสียนแหละนะครับ พี่น้องจ๋าดูสิหัวลำโพงนี่พี่ถ่ายทำให้ดูนะครับผมจะถ่ายทำให้หมดนะครับพี่น้องแล้วฝั่งนู้นนะครับพี่น้องมันผมยังไม่เคยไปถ่ายเลยนะ ฝั่งข้างๆหัวลำโพงมันจะมีอะไรนะอย่างนี้แหละนะครับพี่น้องแต่ จังหวัดอะไรมีหลายๆจังหวัดนะที่ แต่มันจะมีจังหวัดละอะไรอะ รอบสองรอบอะไรประมาณขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นนะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับพี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับพี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ ก็จะขออีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องขออีกหนึ่งคลิปนะหัวลำโพงก่อนนะจะขออีกหนึ่งคลิปเพราะมันมีเยอะพี่น้องที่จะถ่ายนะครับมันมีเยอะแล้วก็ทั้งที่เราครับ มันจะมีชีวิตชีวามากเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวนี้จะมีชีวิตชีวามากเลยนะครับพี่น้องนะครับ อีกแล้วพี่น้อง ต้องวาดออกมาได้มากกว่านี้นะเพราะว่าหัวลำโพงเดี๋ยวนี้ จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่า จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วถ้าถามว่าแต่ยังความทรงจำทั้งนี้ จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่า จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วถ้าถามว่าแต่ยังความทรงจำทั้งนี้มันจะมีท่าเรือหัวลำโพงนะครับพี่น้องมันจะมีท่าเรืออีกนะพี่น้องมันจะมีพวกเรือพวกนี้ท่าอยู่ที่หน้าหัวลำโพงเลยนะข้างๆอ่ะข้างขวามือนะครับอย่างนี้แหละนะครับพี่น้องแต่ จังหวัดอะไรมีหลายๆจังหวัดนะที่ แต่มันจะมีจังหวัดละอะไรอ่ะ รอบสองรอบอะไรประมาณขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นนะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับ ก็จะขออีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องขออีกหนึ่งคลิปนะหัวลำโพงก่อนนะจะขออีกหนึ่งคลิปเพราะมันมีเยอะพี่น้องที่จะถ่ายนะครับมันมีเยอะแล้วก็ทั้งที่เราพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้ครับถ้าถามมารถเยอะไหมรถเยอะมากดูสิ ผมไม่ดูสิเขาจอดเขามองผมเขาว่ารถติดไฟแดงใช่ไหมเขาจะมองผมเยอะ มันก็จะเป็นในแนวนี้นะครับพี่น้องดูสิ นี่ดอกไม้สวยๆงามเห็นไหมพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องจ๋านะครับ พี่น้องจ๋านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ มันจะมีท่าเรือหัวลำโพงนะครับ พี่น้องมันจะมีท่าเรืออีกนะพี่น้องมันจะมีพวกเรือพวกนี้ท่าอยู่ที่หน้าหัวลำโพงเลยนะข้างๆอ่ะข้างขวามือนะครับ ก็จะขออีกหนึ่งคลิปนะครับ พี่น้องขออีกหนึ่งคลิปนะหัวลำโพงก่อนนะจะขออีกหนึ่งคลิป เพราะมันมีเยอะพี่น้องที่จะถ่ายนะครับ มันมีเยอะแล้วก็ทั้งที่เราครับ มันจะมีชีวิตชีวามากเลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวนี้จะมีชีวิตชีวามากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ อันนี้นะครับ พี่น้องมันไม่ได้ไปหมดนะครับ พี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ อย่างผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะโอเคจะจบแล้วนะครับ พี่น้องคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ ถ่ายทำให้ดูนะครับ ผมจะถ่ายทำให้หมดนะครับ พี่น้องแล้วฝั่งนู้นนะครับ พี่น้องมันผมยังไม่เคยไปถ่ายเลยนะฝั่งข้างๆหัวลำโพงมันจะมีอะไรนะก็ขอสาธุช้างสามเศียรนะครับ นะครับขอโชคขอลาภนะน้องเคยเห็นดอกไม้อย่างนี้ไหมเดี๋ยวนี้เขาจัดเป็นสวนหย่อมหน้าหัวลำโพงนะครับ พี่น้องนะเดี๋ยวว่าหาว่าผมไม่ถ่ายทำให้รู้ให้เห็นให้รู้เลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวว่าผมไม่น้องพี่น้องจำได้แต่ช้างสามเศียรนั่นแหละแต่วาดภาพออกมาไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันมีสวนหย่อมสวยงามอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่น้องใช่พี่น้องวาดภาพออกมาอย่างนี้ แต่จริงน้องเคยเห็นดอกไม้อย่างนี้ไหมเดี๋ยวนี้เขาจัดเป็นสวนหย่อมหน้าหัวลำโพงนะครับ พี่น้องนะเดี๋ยวว่าหาว่าผมไม่ถ่ายทำให้รู้ให้เห็นให้รู้เลยนะครับ พี่น้องเดี๋ยวว่าผมอันนี้นะครับ พี่น้องมันไม่ได้ไปหมดนะครับ พี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับ พี่น้องนะครับ อย่างผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะโอเคจะจบแล้วนะครับ พี่น้องคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ พี่น้องจำได้แต่ช้างสามเศียรนั่นแหละแต่วาดภาพออกมาไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันมีสวนหย่อมสวยงามอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่น้อง ใช่พี่น้องวาดภาพออกมาอย่างนี้ แต่จริงๆก็จะขออีกหนึ่งคลิปนะครับ พี่น้องขออีกหนึ่งคลิปนะหัวลำโพงก่อนนะจะขออีกหนึ่งคลิป เพราะมันมีเยอะพี่น้องที่จะถ่ายนะครับ มันมีเยอะแล้วก็ทั้งที่เรามันจะมีท่าเรือหัวลำโพงนะครับ พี่น้องมันจะมีท่าเรืออีกนะพี่น้องมันจะมีพวกเรือพวกนี้ท่าอยู่ที่หน้าหัวลำโพงเลยนะข้างๆอ่ะข้างขวามือนะครับนี่ จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วนะครับ ถ้าถามว่า จะมีแต่ความทรงจำไปแล้วถ้าถามว่าแต่ยังความทรงจำทั้งนี้พี่น้องจำได้แต่ช้างสามเสียนนั่นแหละแต่วาดภาพออกมาไม่ได้ใช่ไหมทำไมมันมีสวนหย่อมสวยงามอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมพี่น้องใช่พี่น้องวาดภาพออกมาอย่างนี้แต่จริงๆขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นนะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับทั้งนั้นก็อย่างผมเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องถ้าจะกลับบ้านมันยังเหลืออีกขบวนหนึ่งนะ 11:30 นนะครับ 11 โมงเช้านะครับ 11 โมงครึ่งยังเหลืออีกขบวนหนึ่งนะครับสาธุ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้ครับถ้าถามว่ารถเยอะไหมรถเยอะมากดูสิ ผมไม่ดูสิเขาจอดเขามองผมเขาว่ารถติดไฟแดงใช่ไหมเขาจะมองผมเยอะพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้ครับถ้าถามว่ารถเยอะไหมรถเยอะมากดูสิ ผมไม่ดูสิเขาจอดเขามองผมเขาว่ารถติดไฟแดงใช่ไหมเขาจะมองผมเยอะมันจะมีท่าเรือหัวลำโพงนะครับพี่น้องมันจะมีท่าเรืออีกนะพี่น้องมันจะมีพวกเรือพวกนี้ท่าอยู่ที่หน้าหัวลำโพงเลยนะข้างๆอ่ะข้างขวามือนะครับขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นอ่ะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับถ่ายทำให้ดูนะครับผมจะถ่ายทำให้หมดนะครับพี่น้องแล้วฝั่งนู้นนะครับพี่น้องมันผมยังไม่เคยไปถ่ายเลยนะฝั่งข้างๆหัวลำโพงมันจะมีอะไรนะสาธุ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผมขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นนะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับก็ขอสาธุช้างสามเสียนนะครับ นะครับขอโชคขอลาภนะช่วงที่แบบพี่น้องสมัยก่อนพี่น้องแก่หรือยังจ้าตอนที่พี่น้องมาทำงานนะครับพี่น้องจะมองผมมากนะครับไม่เป็นไรหรอกครับต่างคนก็ต่างหน้าที่ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับทำพี่น้องนะครับแต่ตอนนี้ครับถ้าถามว่ารถเยอะไหมรถเยอะมากดูสิ ผมไม่ดูสิเขาจอดเขามองผมเขาว่ารถติดไฟแดงใช่ไหมเขาจะมองผมเยอะอันนี้นะครับพี่น้องมันไม่ได้ไปหมดนะครับพี่น้อง ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องนะครับ อย่างผมอยู่จังหวัดสุรินทร์นะโอเคจะจบแล้วนะครับพี่น้องคลิปนี้นะครับคลิปนี้ขออีกหนึ่งคลิปสองคลิปนั้นนะพี่น้องดูแล้วพี่น้องก็จับจุดไม่ได้หรอกนะครับเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆฝั่งนู้นก็มีสวนหย่อมนะครับพี่น้องฝั่งกลางไฟแดงนะครับ ก็จะขออีกหนึ่งคลิปนะครับพี่น้องขออีกหนึ่งคลิปนะหัวลำโพงก่อนนะจะขออีกหนึ่งคลิปเพราะมันมีเยอะพี่น้องที่จะถ่ายนะครับมันมีเยอะแล้วก็ทั้งที่เรา มันก็จะเป็นในแนวนี้นะครับพี่น้องดูสิ นี่ดอกไม้สวยๆงามเห็นไหมพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับพี่น้องจ๋านะครับพี่น้องจ๋านะครับ สวยงามมากเลยนะครับช่วงที่แบบพี่น้องสมัยก่อนพี่น้องแก่หรือยังจ้าตอนที่พี่น้องมาทำงานนะครับพี่น้อง มันก็จะเป็นในแนวนี้นะครับพี่น้องดูสินี่ดอกไม้สวยๆงามเห็นไหมพี่น้อง สวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องจ๋านะครับ พี่น้องจ๋านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ช่วงที่แบบพี่น้องสมัยก่อนพี่น้องแก่หรือยังจ้าตอนที่พี่น้องมาทำงานนะครับ พี่น้องและพี่น้อง ต้องวาดออกมาได้มากกว่านี้นะเพราะว่าหัวลำโพงเดี๋ยวนี้พี่น้องนะครับ แต่ตอนนี้ครับ ถ้าถามว่ารถเยอะไหมรถเยอะมากดูสิ ผมไม่ดูสิเขาจอดเขามองผมเขาว่ารถติดไฟแดงใช่ไหมเขาจะมองผมเยอะ มันมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับ พี่น้องพอมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับดูสิ อย่างนี้แหละนะครับ พี่น้องแต่ จังหวัดอะไรมีหลายๆจังหวัดนะที่ แต่มันจะมีจังหวัดละอะไรอะ รอบสองรอบอะไรประมาณสาธุ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม มันก็จะเป็นในแนวนี้นะครับ พี่น้องดูสิ นี่ดอกไม้สวยๆงามเห็นไหมพี่น้องสวยงามมากเลยนะครับ พี่น้องจ๋านะครับ พี่น้องจ๋านะครับ สวยงามมากเลยนะครับ จะมองผมมากนะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับ ต่างคนก็ต่างหน้าที่ต่างคนก็ต่างทำงานนะครับทำมาหากินนะครับ พี่น้องจ๋านะครับ โอเคนะครับ เห็นไหมเห็นไหมพี่น้องเห็นดูสิตึกสวยๆงามตึกนี้แหละเมืองหลวงของเมืองไทยของประเทศไทยนะครับ เมืองหลวงของประเทศไทยนะจริงและพี่น้อง ต้องวาดออกมาได้